เราไปนำหุ่นยนต์การจะเป็นโรบอทพาสนะคะสำหรับเด็กเล็กตัวจนปากอ่าปานี่พอทีในของยนรล้กเลยค่ะคนต่อไปชพื่อนค่ะนิดน้ารับเลยคอบคุณสุ้ายิน้องพรียงนะคะ Yeah. A robot, but arrow. He said arrow. They lay flat if you lay flat on the ground like this. Oh, if you lay flat like this, you can roll also. This is rolling also. I'm gonna roll you over. So that is rolling. And numbers. เป็นเป็นการบอกจุดตำแหน่งเรียกว่าอัลตราโซนิกเดี nic. ๋ยวพูดพร้มกันซิอัลตราโซนิกนะคะมันจะส่งเสียงเป็นคลื่นที่เราไม่ได้ยินถ้าเกิดว่าเราส่งเสียงปุ๊บถ้าทางโล่งใช่ไหมคะมันเสียงเสียงนี้มันจะไม่สะท้อนกลับมาเนาะมันมันก็จะบอกว่าโอเคไปตรงต่อไปได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าส่งปุ๊บมันชนมันก็จะสะท้อนกลับมาใช่ไหมคะมันก็จะรู้ว่าต้องหยุดแล้วก็ไปัำ robot go to the canteen and eat chicken? No. Eat rice? Mm -hmm. Are you sure? Mm -hmm. I thought I saw it downstairs eating the chicken. <laughs> eating the rice, no? What do you think gives this robot energy? Um, what are these called? <laughs> <battery>. Yeah, batteries. <laughs> Three, two, one. Go. สับเพื่อเป็นการเ,าเรียนรู้เรื่องของการหลบหลีก agility หลบหลีกให้เด็กไม่เบื่อขนาดนั้นให้เด็กไม่เบื่อเพราะเรียนแล้วก็เบื่อเบื่อเอาไปเลยจับก็ได้แบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนในแบรบทอะไรอย่างงี้ไงแล้วเขามีสองทีเขาจะสร้างหุ่นยนต์โอ้แนะนำช่วยหมักหวยนะ <laughs> ให้เด็กช่วยกันคิดว่าจะเป็นหุ่นยนต์แบบไหนแล้วก็ไป็นแลืวกส่วนผสมข้งหลังว่าจะมาตัวที่มันประกอบเป็นรูปร่างอย่างไเาแมาช่วยคิดด้ We have some scissors, we have a hot glue gun, some tape, some hangers. เรางจะใช้อะไรบ้างก็มกร u t r กระดาษกระดาษเนี่ยเราจะทาเป็นถานคตัวนี้จะเอาไว้ยึดทือเป็นโครงข้างบนแล้วก็ ก็เือนแบบนี้แล้วก็ของอันนั้นเลยนะเหมือนของอันนั้นอัน่ะนะงือหมอนอ๋อก cin ็เหมือนของอันนั้นแหละน่าจริงเหรอใช่กระดาษแข็งมาติดตรงนี้แล้วก็ใส เพราะว่าคือเดี๋ยวมันแบบหล่นกระเด้งออกมาแล้วก็ต้องทําแบบพัวแต่ของเราเนี่ยมันจะใหญ่แบบนี้ขึ้นมาใช่เฮ้มันก็ต้องคันเท่านี้แหละไม่งั้นมันจะใส่ก่อนของเราวปบนี้ตื๊บตื๊บแล้วเราก็ติดเราก็ติดตรงนี้ข้างล่างเออใช่โอเคนะคะยย l โอเคครับต่อไปเราขอตัดเลยปะได้ เราจะต้องทำยังไงดีร้อนลุกถ้ามันเบี้ยวเดี๋ยวเราใจ่เลมได้แต่แล้เดี๋ยวเขาไม่ควรเอากันไกลในบ้านเดี๋ยวเราตัดไปเลมขีดเราตัดต้องใช้แรงหน่อยนะคะถ้าลายเกี๊ยวมันออกเพราะว่าแรงอะะเนี่ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะต้องวางวางวางนี่ค่ะรอหน้าอันนี้คือรอหน้า อนี้บางพาคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีส่วนร่วมช่วยถามเพราะว่าจะมีการใช้กาวร้อนนี่ทำอะไรคะจียวใช้ครีมอันนี้มันเลื่อนไม่ค่อยได้ไม่เป็นไรค่ะเอาไว้ข้าวเจียอันนี้เราทําร้อนหลังนี่20นาทีแรกเขาจะให้ทําเป็นตัวเบสก่อนตุ๊บเขาเรียกอะไรแชสซีใช่ไหมแล้วก็ทำล้อให้เสร็จเบสกับล้อให้เสร็จนอกจากนี้ยังมีสีส้มแดงน้ำตาล t ้มแดงอีกส้ e แดงน้ำตาล Connects to your microcontroller and it's going to tell ั h e micro it's going to ร e l l ่ o u r r ง b o t what to do. ตัวสีส้มเป็นตัวที่จะสั่งสงคำสั่งจากสมองนะคะมาที่ตัวมอเตอร์ทอเสร็จแล้วนะคะ <Okay. S 3> ที่ชอไปเขียในโปรแกรมอัปโหลดโปรแกรมลงไปลูกแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปเอาอเตกแต่งต่อเลยค่ะตะกียตกแต่งต่อเลยค่ะ <S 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 ที่ชอบไปลงลงโปรแกรมอุตส่าห์ไปอ่ะสมกับไปได้ไหมมันโดนดูเลยลงโปรแกรมแล้วเหรอคะไม่บอกว่าเกิดเรื่องใหญ่ขึ้ตอนนี้แลของเราดิ้นไฟล่างเดี๋ยวฉันจะไปก่อนไปทางนี้แต่ก็ไม่เป็นไ เกี๋ยวนี่ป้า um no? ทำให no? ้เกี่ยวฮะใส่ด้วยใส่ด้วยหยุดจานหยุดจานกดกดอ่ะเอออันได้มาดูดิได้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 เลยได้ไหมได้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 ไหมเออเอาหัดเอามันขึ้นมานิดนึงเอ้ยนี่มันต้องแบบนี้อาหารให้เพาะให้ป้าดู เราจะตัดให้ต้นลงตัด้ต้นลงไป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 ไไปงปไาไปีปไปไปไไปไบ้างปไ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 ีไปไปไปบปไปไไนไปไไป้ปไปไปปไปปปะ เี๋อมาเปลี่ยนการให้นะพี่หม่อมขอความเงี้ยไหกูจ๋าแข่งสองอย่างนะเรื่องของความเร็วกับเรื่องของการอจิลิตี้ใช่ไหมอ่ะเริ่มด้วยการความเร็วก่อน3 2 1 e e two one ไม่ต่อ อาจจะเพราะว่าอะไรหลุดรอย่างงนแข่งมาเนะแข่งบเพราะว่าเขาวที่แล้วมีค oh <God. S 1> วามผิดพลาดทางเทคนิคเรอไม่หมุนคราวนี้เอาหม่เพื่อความยุติธรรมโอเคุนทีหน่อยังไเามเคมโอเคสามโอ่าอคามเมเคสมโามมอเ やったー อะไราวเวอร์ w าวเวอร์เนี่ยเขาชนะค่ะของฝ่ายหญิงเนี่ยแต่ตอนนี้มาหัดไปจะเทสเรื่องของษะสิริที่การหลบหลีกแล้วเวลามันมาจะชนเนี่ยถ้ามันมีอะไรมาบังตรงตุ๊กตามันมะกล้องอ่ะมันจะเหินกะบัวไม่เข้าตะเกียบ ไปสืบทีมนุ้นสิครัรเป็นยงไงครับเด็กเกี่ยวนา,นายเบ็ตตี้เยอะเลยไม่ต้องบังมันไม่ต้องมองมันแล้วเอใหม,มันไชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะวีเนื้อให้สวีทพาวเวอร์คาะค่ะ Blue team, you had the fast robot, but both teams were very good, good at agility and moving around obstacles. Hey. Thank you, you're a very good robot builder, you're excellent. How <laughs> <kid> many you do? I'm I'm going to play a nice robot. I'm going to play a nice I'm going to play